สวัสดีครับภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวบ้านของเรานะครับ หลังนี้เราได้ไปติดตั้งมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอเมือง หลังนี้นะครับ ลูกค้าได้สั่งจองเราไปถึงสองหลังเลยนะครับ เป็นหลังใหญ่กับหลังขนาดเล็กนะครับ หลังใหญ่ก็จะเป็นขนาด สิบ เมตรคูณสิบ เมตรนะครับ แล้วก็หลังเล็กจะอยู่ที่ ห้า เมตรคูณหก เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังใหญ่กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันสักครู่ครับ รายละเอียดหลังใหญ่นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเป็นศาลานั่งเล่นขนาด สาม เมตร คูณ สาม เมตรเลยนะครับ มีบันไดขึ้นลงพร้อมนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้ให้ทางร้าน built-in เคาน์เตอร์กาแฟให้นะครับ ขนาด สอง เมตร แล้วก็มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานนะครับ ขนาด หนึ่ง เมตร หลังใหญ่หลังนี้นะครับ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า เฉพาะหลังใหญ่นะครับ หลังนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในของบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ จากบันไดก็จะมาเป็นระเบียงด้านหน้านะครับ ขนาด เจ็ด เมตรคูณ สาม เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ลึกอยู่ที่ สาม เมตร มีโซฟาไม้ สอง ตัว หลังนี้ก็จะมีเป็นโคมไฟประดับให้ทั้งหมด สี่ เสาเลยนะครับ เป็น สี่ ดวง มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้โซฟาก็จะเป็นขนาด สาม เมตรทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พวกลายบนโซฟาก็จะเป็นออกไทยๆนะครับ อันนี้พื้นเราลงสีเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่มองออกไปด้านหน้าก็จะเห็นบ้านหลังเล็กนะครับ ผนังของตัวบ้านหลังใหญ่นะครับ จะเป็นลายลูกฟักนะครับ แล้วก็มีบางใบขั้นด้านล่าง ถ้าเราเข้ามาด้านในแล้วเราก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงหลังนี้อยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ สี่ เมตรคูณ หก เมตร อ่ะ ขออภัยนะครับ สี่ เมตรคูณ ห้า เมตรนะครับ สีที่เราเลือกใช้กับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นสี สีไม้ประดู่นะครับ ห้องโถงก็จะมีเคาน์เตอร์ built-in ที่ลูกค้าสั่ง สั่งเพิ่มเติมจากทางเรานะครับ มาดูห้องแรกนะครับ ห้องใหญ่อันนี้น่าจะเป็นห้องที่ลูกค้าอยู่เองเลยนะครับ น่าจะเป็นห้องนอนที่ลูกค้าอยู่นะครับ หลังนี้ยังมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเป็น มุ้งลวดติดหน้าต่างนะครับ กันยุงกันแมลงนะครับต่างๆ บาน มุ้งลวดเราก็ จะติดให้ทุกบานนะครับ นี่นะครับ เปิดง่ายนะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็มาดูห้องน้ำของหลังนี้นะครับ อ่า เป็นห้องน้ำที่ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ขนาด อ่า สามเมตรคูณสองเมตรนะครับ อันนี้ลูกค้าเป็น อ่า ลูกค้า ฝรั่งนะครับ แกจะ ออกแบบห้องน้ำโดยจะเป็นท่อ น้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นคือ เครื่องเดียวทั้งบ้านนะครับ ออกมา ดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องโถงก็จะมีห้องน้ำ ที่ใช้ส่วนรวมได้นะครับ สามารถเปิดเข้าทาง ด้านในห้องกับทางห้องโถงได้นะครับ เป็นประตูสองฝั่งนะครับ ห้องน้ำทั้งสองห้องนี้ก็จะมีช่องหน้าต่างนะครับ เป็นช่องใหญ่ มีมุ้งลวดปิดให้เรียบร้อย แล้วมาดูด้านหลัง อันนี้ทางเดินออกไปศาลานะครับ นี่ศาลานั่งเล่นของเรานะครับ ขนาดสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ เพิ่มเติม ศาลานะครับ ราคาอยู่ที่หลังละ หกหมื่น บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวม บันไดนะครับ ราคานี้บันไดก็จะมีค่า เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงพื้น ต่างๆเราเก็บให้ อย่างเนียบอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ทำให้เสียชื่อของร้านเราอยู่แล้ว เดี๋ยวต่อมา มาดู เคาน์เตอร์กันนะครับ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นขนาดสองเมตร แล้วก็มีซิงค์ล้างจานล้างแก้วล้างถ้วยกาแฟนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของต่างๆ ตรงนี้ยังจะมี เป็นชั้นอีกนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เคาน์เตอร์สามารถเก็บของต่างๆได้ ภายในนะครับ ไม่ปล่อยโล่งนะครับข้างใน เคาน์เตอร์เราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ เราผมจะเรียกว่าห้องนอนสองแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีห้องน้ำในตัว อ่า กึ่งกึ่งในตัวนะครับ ก็คือ เข้า ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ห้องน้ำ ภายในห้องต่างๆก็จะเป็นหลุม อ่า แปดเหลี่ยมนะครับ เป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมให้ความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ตรงผนังรอยต่อต่างๆ เราก็จะมีเป็นบัวจบให้นะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับ นี่ถ้าเราเปิดจากภายในห้องออกไปก็จะประมาณนี้ ภายในห้องน้ำเราก็จะตีเป็นตะแกรงนะครับ เป็นลวดตะแกรง ลูกค้า ตอนมาทำห้องน้ำก็สามารถ ฉาบปูนแล้วก็ติดกระเบื้องได้เลย มาดูห้องสุดท้ายนะครับ เป็นห้องนอนสาม เพราะว่าจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ห้องนอนนี้อาจจะ ทำเป็นห้องทำงานนะครับ หรือว่าเป็นห้องพระได้นะครับ ถ้าคนอยู่ไม่เยอะ แต่สามารถเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ ไม่ไม่เล็ก ขนาด สามเมตรคูณสามเมตร ภายในทุกอย่างเหมือนกันทุกห้องนะครับ สวยงาม โคมไฟก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ประหยัดไฟนะครับ สามสิบสอง วัตต์ รับประกันว่าทนทานแน่นอน สำหรับตัวบ้านหลังใหญ่นะครับ ผมก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ไม่มีวิดีโอให้ดูด้านข้างนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ก็จะมีแค่รูปภาพนะครับ ที่ให้ได้ชมได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มีศาลายื่นออกมาด้านหลัง เดี๋ยวไปดูหลังเล็กกันบ้างนะครับ ต่อมาเป็นหลังเล็กนะครับ อ่า หลังเล็กก็ หลังเล็กอีกเช่นกันนะครับ ผมไม่สามารถขึ้นไปถ่ายให้ชมได้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับหลังเล็กนะครับ ผมมี อ่า บ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่ไปติดตั้งอยู่ที่ ไปติดตั้งอยู่ที่มหาสารคามนะครับ แต่หลังนั้นจะยกสูงแค่หนึ่งเมตร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอไว้ให้นะครับ ท่านใดที่เคย ติดตามผลงานของทางร้านเรานะครับ ก็จะพอผ่านหูผ่านตามาแล้ว ท่านใดยังไม่เคยได้ดูผลงานของหลังเล็กนะครับ เป็นสองห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำก็สามารถกดลิงก์วิดีโอที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่น ราคารวมทั้งสองหลังนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้าไปที่แฟนเพจ ฟูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถแคปวิดีโอหน้าจอ เพื่อบอกกับทางร้านว่าต้องการหลังนี้หลังนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ